ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
โอส
เอาล่ะเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
โฮโจเอมุโลพีเอ็ม
ชื่อเล่นล่ะคะ
เอมุ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
ยังไม่ได้เป็นแต่แค่เป็น PNG
แล้วมันเกิดล่ะ
เจ็ดพฤษภาคม
อายุเท่าไหร่เหรอ
สามพันหกปี
เพศของคุณล่ะ
เพศชายครับ
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยหกสิบเจ็ด
อยู่ที่ไหนล่ะคะ
อิเซไค
จุดเด่นล่ะคะ
เอ่อ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
โอเรซันโจお前僕にすらめてみる？俺の強さにお前が泣いた。お前助けもいいよね。兄弟は来てないけど。降臨満没して。
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ วันท้ายพูดอะไร
YouTube สวัสดีนะทุกคน
แล้วตอนจากล่ะ
ไบร
โอชิมาร์กล่ะ
หัวใจไฟกระดาษคู่
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
เอมู ไลฟ์
fan art ล่ะ
เอมูนิเจน เอฟ เอ
fan mail ล่ะคะ
ลาวเคมี่
สิ่งที่ชอบล่ะ
ก็ชอบทุกๆสีนะ
ของที่ชอบล่ะคะ
บรรดาของเล่น
ถนัดอะไรงั้นเหรอ
ก็น่าจะภาคละมั้ง
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
เออคือว่ารักนะครับ
ชอบทานอะไรเหรอ
โหยเยอะแยะ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
โหยเยอะแยะ
ชอบมังงะแนวไหน
โหยเยอะแยะ
แนวอนิเมะล่ะ
โหยเยอะแยะ
แนวสุดรักล่ะ
แนว เอ็ม เอ็มโอ
เพลงที่ชอบล่ะ
อาร์ พีจี เพลงแนวโทคุ
ไม่ชอบอะไรเหรอ
พวกตัวหนอน
นับถือใครอยู่
พี่ปลายรีวิวแมน
ความฝันของคุณล่ะ
ได้เป็น VTuber
ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองสี่ หวังว่าทุกคนจะรอกันลุ้นอยู่ เพราะมันคือวันเดบิวต์ของผมไง หวังว่าทุกคนจะมาดูกันนะครับ Gracias.